สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำงานหรือว่าขับรถนะคะหรือว่ากำลังคิดที่จะหาเมนูอะไรทำนะคะก็วันนี้ค่ะวันนี้ยุก็ส่งสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งเลยทีเดียวนะคะก็คือการยำเต้าหู้ปลานั่นเองนะคะเป็นสูตรที่สามารถที่จะไดเอทนะคะลดน้ำหนักได้ภายใน2สัปดาห์ค่ะเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็มีดังนี้ค่ะเต้าหู้ปลา100 กรัมนะคะปลาชิ้น10 กรัมกุ้ง 5-6 ตัวมะเขือเทศ1ผลแครอทประมาณครึ่งหัวนะคะ หอมหัวใหญ่1หัว ขึ้นช่าย 2-3 ต้นค่ะเครื่องปรุงน้ำยำก็มีดังนี้นะคะกระเทียม 3-4 กลีบพริกขี้หนูนะคะ 5-6 เม็ด น้ำปลา 2-3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชาน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะค่ะ วิธีการทำนะคะก็คือ1นะคะนำเต้าหู้เนี่ยเต้าหู้ปลามาทอดหรือว่ามาต้มก็ได้นะคะซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราต้มเนี่ยก็จะลดน้ำมันที่เต้าหู้ได้นะคะ2นำเนื้อปลามาลวกให้สุกนะคะจากนั้นก็ มาฉีกนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ3จัดเต้าหู้ใส่จานนะคะจากนั้นก็เอาน้ำยำมาราดแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ4นำเนื้อปลามาลวกนะคะมาโรยหน้าเพื่อความสวยงามค่ะวิธีการทำยำก็มีดังนี้นะคะ1ล้างแครอทให้สะอาดนะคะจากนั้นก็ปอกเปลือกออกแล้วก็ ผ่าเป็นเส้นฝานบางๆเป็นเส้นๆนะคะ2ปอกเปลือก หอมหัวใหญ่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ3ล้างแล้วก็หั่นมะเขือเทศที่เตรียมไว้นะคะและนำขึ้นช่ายมาล้างแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ4ล้างพริกขี้หนูพร้อมหั่นเป็นแว่นๆนะคะหรืออาจจะตำให้แหลกก็ได้นะคะหากว่าต้องการให้มีรสชาติที่จัดมากขึ้นก็สามารถที่จะตำให้แหลกๆนะคะ5นะคะนำแครอทหัวใหญ่แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะมะเขือเทศแล้วก็ขึ้นช่ายใส่ถ้วยนะคะจากนั้นก็ให้ใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็พริกลงไปนะคะ6คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับยำนะคะยำเต้าหู้ปลานะ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเต้าหู้ปลาก็มีดังนี้นะคะเต้าหู้ปลาเนี่ยเป็นอาหารที่นำมาปรุงแต่งระหว่างปลากับเต้าหู้เนาะซึ่งอาจบางทีก็ผสมเนื้อปลาเกือบ 100% นะคะมีรสชาติอร่อยจึงเป็นที่นิยมนะคะซึ่งเต้าหู้ปลาเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ ทั้งจากปลาและก็จากตัวเต้าหู้เองด้วยค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ สูตรนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาด สูตรดีๆ คลิปดีๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันก็ให้ย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ยุก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย